โอเคครับ
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อ้าว
<laughs> อะไรอะไร
อ่ะ
อ๋อกิจกรรมวันนี้ก็ได้มีการแบบเดินแบบของ BUCK OFF นะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่แบบได้มาร่วมเดินแบบกับ BUCK OFF นะครับ
อืม
แล้วเอ้ยสุดท้ายก็คือแบบวันนี้แบบแฟนๆเยอะมาก
เยอะมาก
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบมาเยี่ยมมาหาเรากันนะครับผม
มาเยี่ยม
เฮ้ยเรา
เยี่ยมอีกแล้ว
จริงๆก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับ BUCK OFF เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เสื้อผ้าค่อนข้างแบบอ่ะเหมาะกับตัวผมหรือเหมาะกับทุกคนเลยจริงๆ เพราะว่าแบบอย่างผมอะใส่กางเกงยีนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็แบบ รู้สึกว่ายีนมันใส่ได้ทุกโอกาสอะครับแล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ชอบใส่ยีนอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าพอได้มาร่วมงานกับ
ครับผม
BUCK OFF ก็ชอบฮะชอบยีนเขา
ครับก็อย่างที่บอกก็คือมีเดินแบบครับก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดินแบบอยู่แล้ว แล้วก็พอได้มาเดินแบบ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนร่วมของ BUCK OFF ก็ดีใจมากๆครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาที่เขาเชิญมาร่วมงานนี้ก็ ถ้ามีอีกก็จะทำให้เต็มที่กว่านี้
โอ้ย ก็
จริงๆก็
ต้องขอบคุณ BUCK OFF ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ปายเมื่อกี้ด้วยนะครับผม
ครับ พร้อมครับพร้อมเสมอ
พร้อม
ใช่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่ผมว่าวาดภาพผมโดยขี้โกงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่วาดภาพผมได้วาดการ์ตูนครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ
ไม่เก่งมั้งฮะผมว่าแฟนคลับเขาเก่งอยู่แล้วด้วย
ระดับผมแล้วครับไม่ต้องพูดเยอะ
ตาแป๋วฮะ
วันนี้ไม่ใช่วันของผมอะผมเต็มที่แล้วแหละ
เนาะ
วันหน้า
วันหน้า
อ่อนนะ
วันหน้าครับวันหน้า
วันหน้า
กฎของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองนะเชน
ใช่
โอ้
แล้วคนชนะ
ก็ดูแลกัน
อ้าวเน้นจิ้นนะเนี่ย
13ครับ
13นะฮะ โอ้
โอ้แต่ต้องบอกว่าแบบยังไงอ่ะมันจะเข้มข้นมากขึ้นจนถึงแบบ13 14 15และ15เนี่ยจะเป็นแบบ EP ที่แบบเคลียร์ทุกอย่าง แต่ว่าไม่บอกว่าเคลียร์อะไร
อืม จะบอกว่า
<laughs> ต้องรอติดตามเอาเองนะครับผม
เอาจริงๆอ่ะ3 EP สุดท้ายจะบอกว่า มันมีหลายซีนที่มันเดือดมาก อยาก spoil แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปรอดูฮะ
ค่อนข้างเดือดอีกนิดนึงคือต่อยกันแล้ว
แบบ ไม่ใช่เดือดแบบนั้นหมายถึงว่าคือมันเข้มข้นมาก
<laughs> ใช่
ในซีนอะไรอย่างงี้อยากให้ไปรอติดตามกันดูฮะ หลายอารมณ์มากแล้วก็คือเป็นซีนที่แบบผมว่าหลายๆคนรอดู
ครับผม หุย
ตำนานก็มีฮะมีเยอะเหมือนกัน
ตำนานมีไหมอ่ะมีปะ
ก็เอ้ยก็
มี
EP สุดท้ายไง
อาจจะมีแบบรูป before after อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์กับพ่ออยู่ครับ เพราะว่าถ้าเคลียร์เสร็จก็คงหวานต่อแล้วครับ
จบดีไหม
อาจจะจบแบบ bad ending หน่อยตรงนู้น แต่ของผมก็ happy หรือเปล่าก็ต้องติดตามชมทางช่อง 9 m HD กว่า
ใช่
30 นะครับ
อ้าว
อะไรนะครับ กักผมกักเนี่ยผมกลัว spoil <laughs> ผมกลัวหลุด
มันก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปดูกันเอง
ใช่
อ่า
ก็
Final EP เตรียมความพร้อม
มีซ้อม
มีซ้อมครับ
เฮ้ย
ซ้อม
บอกได้ไหม
จริงโอ
ได้
ได้ จริงๆซ้อมหนักมาก
ซ้อมอะไร
ใช่
ซ้อมโชว์
ซ้อมโชว์มีโชว์
ซ้อมโชว์ ที่จะแสดงให้พี่ๆดูในวันนั้นก็โห
แสดง เยอะ
ช่วงนี้ก็ต้องจัดแจงเวลาตัวเองดีๆอะครับเพราะว่าต้องไปซ้อมโชว์ด้วยแล้วก็
ต้องเรียนหนังสือด้วย
มีออกเรียนหนังสือด้วยออกงานด้วยก็ต้อง manage เวลาตัวเองดีๆฮะ
ใช่ ต้องเรียนหนังสือด้วย ได้
โปรเกรสเรียนไหมครับ
โปรเกรสเรียน
คนนี้เขาระดับนี้
เรียนครับเรียน
เรียนเก่งอยู่แล้ว มีคนช่วยติว
เกรด เอ้ยใครอะ
ไม่บอกหรอก กลมกล่อมยังไง
เราไม่ spoil ดีกว่า
อยากให้ไปดูอยากให้ไปดูฮะ
ต้องแบบคนที่ได้บัตรมาก็ต้องแบบ ไปรอชมมันเองกำบัตรไปให้แน่นแต่อย่าแน่นอย่าแน่นเยอะเดี๋ยวบัตรเปื่อย
เดี๋ยวยับ
พัง
เดี๋ยวเปื่อย
เดี๋ยวยับ
ครับผม
ใช่
อ่า
อืม
ก็
งานซ้อมสำหรับ EP สุดท้ายเหรอครับ
สอง
ผมไม่แน่ใจว่าซ้อมครบทุกคนหรือยัง
ถ้าเจอ ถ้าเจอยังเจอไม่ครบอะครับเพราะว่าเวลามันซ้อมเขาแบบแยกซ้อมเป็นโชว์อะไรประมาณนี้
ใช่
ใช่
ก็
ก็แน่นอนว่าต้องเป็นคู่คู่ไปฮะเพราะว่าซ้อมเป็นคู่
คู่หรือเปล่า
ไม่
อ่า
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กับเอิญไหม
ไม่รู้จริงๆไม่รู้
แล้วพีทอะ
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา
ไม่รู้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ อันนี้รู้อันนี้วันที่
รู้บ้างรู้บ้าง
จะบอกว่าโชว์วันที่21มันจะเป็นการแบบรีบ
21
performance ของแต่ละคนมาให้
อืม
เยอะที่สุดแบบว่า
ใช่
แสดงเขาเรียกว่าอะไรอะ
จะทุกคนก็จะได้เห็นแบบ
ประสิทธิภาพของพวกเราประสิทธิทำไมใช้คำแปลกจังวะ
ประสิทธิภาพของพวกเรา ครับผม
ปีหน้าเหรอฮะ
ปีหน้าคาดหวังอะไรกันบ้าง ผมคาดหวังว่าอาจจะแบบ ยังไงอ่ะ
อ่า
ผม
มีผลงานต่อไหม
อันนี้ ยังบอกไม่ได้เพราะพวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันไอ้ผลงานต่ออะ อ๋อถ้าคาดหวังครับก็อาจจะแบบอยากให้มีแฟนๆที่แบบ เยอะขึ้น แบบ เยอะขึ้นในกว่านี้ซึ่งตอนนี้ก็เยอะแล้วคือแบบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ
เยอะขึ้นไม่พออยากให้
อยากให้ทุกคน
พี่ๆแฟนๆกลุ่มเดิมอยู่ต่อด้วย
ใช
ใช่แล้วก็รัก
่
อยากให้อยู่กับเราเป็นนาน
พวกเรา เป็นนานๆนะครับ
ครับ
เฮ้ยผมอ้อนอีกแล้วเหรอ
โอเคแล้วครับ
ก็ รักพวกเราเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่รักก็รักได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
ๆลองมารักดูแล้วจะติดใจครับ
อุ้ย
คาดหวังอะไรบ้าง ถ้าโปรเกรสพูดถึงเรื่องพี่ๆแฟนๆมาแล้วผมคงพูดถึงเรื่องงานผลงานอะไรอย่างเงี้ยผม
อ่าฮะ
คาดหวังอะไรบ้างผมอยากให้มีภาคต่อฮะ จริงๆเพราะรู้สึกว่า
อ่า
มันได้อยู่กันครบอะครับมันสนุกมันแบบว่ามันสนิทกันไปแล้วอะครับมันก็คงไม่อยากไปไหนแล้วอะฮะ
เพราะบางตัวละครอาจจะแบบเคลียร์ความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้
ใช่
ใช่ผมก็เลยอยากให้มีซีซั่นสองมากมากขึ้นแต่แบบตอนนี้ก็ยังไม่มี
อยากให้มีเนื้อเรื่องต่อ อืม
plan นะครับ ใช่
ครับก็ผมก็อยากให้เหมือนพี่ม่อนเลยครับอยากให้มีภาคต่ออะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเหมือนแบบบางตัวละครก็ยังแบบยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นก็เลยอยากให้มีภาคต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพอเหมือนมันได้ทำงานด้วยกันเหมือนกับอีกครั้งก็เลย
ครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
ครับผม
ผมก็ หวังว่าแบบเราจะ แบบทำงานทำกิจกรรมร่วมกันต่อไปครับไม่แน่ใจว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่าแต่ว่า ไม่อยากให้ทุกคนแบบแยกหายไปไหนครับ
อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน
อืม เพราะพวกเราแบบค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันแล้วก็แบบผูกพันกันพอสมควรครับทั้งที่แบบอยู่กันแป๊บเดียวเองนะแต่แบบรู้สึกเหมือนอยู่กัน10 ปี
รักกันเลยก็ได้
ใช่ครับ
13ฮะ
ก็คืนนี้นะครับผม EP 13 ก็สามารถรับชมได้ทางช่อง 9 m c o HD กด 30 นะครับ แล้วก็
สามารถ
อ้อเวลา 5 ทุ่มด้วยนะครับ
เวลา 5 ทุ่มแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
iQIYI ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับ LOVESICK 2024 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วก็อะไร
ขอบคุณ ครับ
Final EP ไหม
แล้วก็ ใช่ Final EP ด้วยนะครับ ก็วันที่
อ๋อใคร
21 ธันวาคมนี้แล้ว
ใช่ใครที่กดบัตรมาได้ก็มาเจอกันนะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ BUCK OFF ไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะเชนฝากหน่อยมา
อ่ะ ไป MV
มันใกล้ๆอ่ะ
ก็ของทุกคนเลย
ก็ฝากของทุกคนไป
อ๋อ ก็ขอฝาก
ได้
MV ที่ลงไปแล้วกับยังที่ไม่ได้ลงเลยนะครับก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับ
อย่างที่ไม่ลงก็มีมุมไกล
มี
แล้วก็ขอแค่เป็น
ๆ ขอให้เป็นลงไปแล้ว
ขอแค่เป็นลงไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
มีแค่ใกล้อย่างเดียววะ
ครับผม
แค่อย่างเดียวเหลือแค่อย่างเดียว
อย่างเดียวแล้ว นั่นแหละ
รอดูเลยครับ
ก็
ครับฝาก MV ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ